เด็กหญิง นิยาย
กำราบรักจอมเจ้าเล่ห์ บทที่ 13 คราวนี้กระทั่งหยงท่าเองยังเบิกตากว้าง วางยาในจวนไม่ว่าต่อเจ้านายหรือบ่าวไพร่ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้เท่าที่ทราบคือ พวกนางประสงค์ร้ายต่อหลินหลาง ประสงค์ร้ายเฉาเหลียน เรื่องนี้หมายความว่าอย่างไรกันหยงท่าเลือกถามสาวใช้ ซึ่งดูไม่น่าก่อเรื่องก่อราวภายในจวน นางรับใช้ภรรยาและบุตรสาวของเขา สมัยยังไม่ออกเรือนมาโดยตลอด จนเป็นที่คุ้นเคยและไว้วางใจ นายท่าน บ่าว เจ้าจะแก้ตัวอะไรก็ย่อมได้เฉาเหลียน แต่อย่าได้พูดว่าถูกปลักปำเชียว มิเช่นนั้นข้าคงระงับความโกรธเอาไว้ไม่ไหวแน่บ่าวไพร่ในที่นั้นต่างตัวเกรงพร้อมเพรียง โดยมิได้นัดหมาย คุณชายอาจจะเอาแต่ใจบ้างเป็นบางครั้ง แต่ไม่เคยดุด่าหรือตะคอกใส่ใครในจวนเลย ครั้งนี้นับว่าเฉาเหลียนคงก่อเรื่องใหญ่มากจริงๆ กระทั่งคุณชายถึงกับสะกดกลั้นอารมณ์ไม่ไหว น้ำตาคลอหน่วย เฉาเหลียนปล่อยให้มันค่อยๆไหลลงมาอย่างตรอมตรม เพียงคิดว่าบุรุษตรงหน้ากำลังโกรธนางก็แทบจะทนไม่ไหว เขาไม่ได้เกลียดนางด้วยตัวเอง แต่เกลียดนางเพราะนางหญิงใบ้นั่น พวกเจ้าทำอะไรลงไปกันแน่ ทั้งกินทั้งนอน ล้วนแล้วแต่อาศัยจวนแห่งนี้ แต่กลับสร้างปัญหา อีกทั้งยัง หยงท่าลูบแขนฟางหรูที่แผ่เสียงด้วยความโมโห โดยปกติแล้วหน้าที่บริหารงานภายในบ้านต้องเป็นของนาง ทว่าครานี้เห็นทีต้องยกให้บุตรชาย ซึ่งยืนแผ่รังสีฆ่าฟันอยู่ตรงมุมห้องเป็นผู้สะสางเสียแล้ว ไป ไปดูหลินหลางกันเถอะ ฟางหรูสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อระงับอารมณ์ก่อนพยักหน้าแล้วเดินตามสามีออกไป เป็นอันเข้าใจได้ไกลๆว่าหน้าที่ตัดสินความตกเป็นของชายหนุ่มเรียบร้อย พวกเจ้าเฝ้าเอาไว้ให้ดี ชายหนุ่มสั่งบ่าวชายหลายคนที่เฝ้าอยู่หน้าห้อง ตอนนี้เริ่มมีเสียงอ้อนวอนจากสาวใช้ที่กำลังรอรับโทษบ้างแล้วทว่ามันไร้ผลโดยสิ้นเชิงต่อผู้เป็นนาย ตันหลิวสั่งให้อาโต้นำทางไปเรือนนอนของบ่าวไพร่เพื่อพบใครคนหนึ่งทันที เสี่ยวม่าน เสียงเรียกดังเข้าโสด เสี่ยวม่านกระพริบตาหลายครั้งเพื่อปรับให้คุ้นชินกับแสงเทียนสว่างไสวในห้อง มองไปก็เห็นชายวัยกลางคนกำลังเก็บเข็มลงในกล่องอุปกรณ์ ด้านหลังของเขามีร่างซึ่งนางคุ้นตาเป็นอย่างดี คุณชาย เสี่ยวม่าน ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ตันหลิวเรียบเรียงคำพูดให้กระชับที่สุดเพื่อให้คนเพิ่งตื่นเข้าใจ หลินหลางถูกเฉาเหลียนกลั่นแกล้ง แต่ปัญหาคือ กลั่นแกล้ง ตอนนี้คุณหนูอยู่ที่ใดเจ้าคะ สาวใช้พรวดพลาดลงจากเตียงในเรือนนอนของบ่าวไพร่ อาเต้าจะห้ามเอาไว้ก็ไม่ทัน นางปลอดภัยดีแล้ว เพียงแต่เจ้าต้องเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเท่านั้นเอง อาเต้าให้รถม้าไปส่งท่านหมอด้วย เมื่อกล่าวขอบคุณและล่ำลากับชายวัยกลางคน ซึ่งเป็นหมอที่ถูกเชิญมาดูอาการของหลินหลาง และช่วยฝังเข็มเพื่อกระตุ้นให้เสี่ยวม่านได้สติแล้ว ตันหลิวได้สั่งให้อาโต้พาอีกฝ่ายไปส่ง ขอรับ คือว่าเสี่ยวม่านเริ่มเล่าความเป็นมาต่างๆแก่ชายหนุ่ม คำบอกเล่านั้นทำให้ตันหลิวนิ่งงัน เขาไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าหลินหลางหวาดกลัวเสียงข้าวของตกแตกหรือเสียงดังๆ หลายวันมานี้คุณหนูเหมือนจะนอนไม่หลับ หน้าตาอิดโรย พอบ่าวจะเรียนฮูหยิน คุณหนูก็ไม่ยอม จึงได้แต่ทำตามความต้องการ โดยมานอนเฝ้าในยามกลางคืน คุณหนูบอกบ่าวว่านางได้ยินเสียงเหล่านั้น บ่าวเองก็ตั้งใจจะเงี่ยหูฟัง แต่กลับหลับเป็นตายทุกครั้งไป เพียงกินข้าวเย็นเสร็จ พอหอบเครื่องนอนมา บ่าวก็ง่วงจนแทบจะลืมตาไม่ขึ้นแล้วเจ้าค่ะสองตาของเสี่ยวม่านแดงก่ำ คุณชายแจ้งว่าคุณหนูถึงกับหมดสติไป เป็นเพราะตนเอาแต่นอน จนไม่ได้ดูแลคุณหนู ปล่อยให้สาวใช้ชั่วร้ายโอหังเหล่านั้น สร้างปัญหาจนกระทบกระเทือนจุดอ่อนของนาง คุณชายลงโทษบ่าวด้วยเถิดเจ้าค่ะ ก่อนไปท่านกำชับนักหนาให้ดูแลคุณหนู แต่ว่า มันไม่ใช่ความผิดของเจ้า เมื่อครู่ท่านหมอยืนยันว่าจากสภาพของเจ้าแล้ว เห็นจะถูกวางยานอนหลับ จะโทษอีกฝ่ายว่าฉุกคิดเกี่ยวกับเรื่องเด็กสาวโดนกลั่นแกล้งได้ช้าเกินไป ตันหลิวก็ไม่อยากจะลงโทษสาวใช้ของหลินหลาง จึงปล่อยเลยตามเลย ทำไมนายของเจ้าจึงกลัวเสียงของตก เรื่องนี้บ่าวอยากให้คุณชายถามคุณหนูเองเจ้าค่ะ บ่าวมิกล้าพูด หากไม่ได้รับอนุญาต ชายหนุ่มไม่คิดเซ้าซี้อะไรอีกต่อไป เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้มุมห้อง สั่งให้เสี่ยวม่านตามตนออกไปยังโถงที่จวนใหญ่ ได้เวลาชำระความแล้ว คุณชายเมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ พวกบ่าวทำไปก็เพราะหลงเชื่อเฉาเหลียน สาวใช้ต่างพากันอ้อนวอนชายซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ เงียบ ใบหน้าตันหลิวในตอนนี้หน้าหวาดหวั่นจนใครๆก็พากันหลบสายตา ดวงตาหงที่ปลายเฉียวขึ้นทำให้เขาดูร้ายกาจขึ้นอีก ยามกวาดตามองผู้กระทำการในครั้งนี้ ด้านข้างของชายหนุ่มมีพ่อบ้าน อาโต้และเสี่ยวม่าน ภายนอกมีบ่าวไพร่ในเรือน ซึ่งต่างพยายามมาเบียดเสียดมุงดูเหตุการณ์ด้วยใจระทึก เมื่อครู่คุณชายกลับมา พร้อมสาวใช้ของคู่มั่น แล้วเริ่มร่ายยาวความผิดของคนทั้งสี่ พูดจาบีบคั้น จนหนึ่งในนั้นยอมรับออกมาว่าเป็นตนเองที่วางยาในอาหารของเสี่ยวม่านทุกเย็น เนื่องจากสาวใช้มีหน้าที่ปรนนิบัติหลินหลางเพียงผู้เดียว นางจึงปลีกตัวมากินข้าวได้ ก็ต่อเมื่อผู้เป็นนายอาบน้ำเตรียมเข้านอนแล้ว ดังนั้นทางห้องครัวจะแบ่งอาหารส่วนของเสี่ยวม่านแยกเอาไว้ ทำให้ง่ายต่อการลงมือ ย้อนไปก่อนหน้านั้น พวกนางกลั่นแกล้งหลินหลางมาหลายวันแล้ว กระทั่งคุณหนูสกุลจางเจีย สั่งให้คนสนิทมานอนเฝ้าหน้าเตียง เฉาเหลียนจึงได้คิดหาวิธีให้แผนการส่งผลร้ายแรงขึ้นไปอีกขั้น นางอาศัยความสนิทสนมกับคนส่งวัตถุดิบ ซึ่งต้องนำผักและเนื้อสัตว์มาส่งที่จวนเกือบทุกวัน ติดสินบนก้อนใหญ่ และฝากเขาให้ซื้อยานอนหลับนั้นมา จากนั้นเพื่อนสาวใช้ด้วยกัน จึงนำไปใส่ในอาหารของเสี่ยวม่าน หากจะกล่าวว่าเรือนรับรองของจวนเอื้อต่อการลงมือ ก็คงไม่ผิด มันตั้งอยู่ห่างจากเรือนใหญ่ ด้วยมีสระบัวกว้างขวาง รวมถึงสวนสวย ความตั้งใจของศิลปินผู้ออกแบบที่ต้องการให้แขกผู้มาเยี่ยมเยือน ได้เสพทัศนียภาพงดงาม และความหรูหราของจวน กลายเป็นดาบสองคมไปในทันที การทำลายหลักฐานก็แสนง่ายดาย พวกนางเพียงแต่หาผ้าผืนใหญ่มากางรองเอาไว้ ยามเขวี้ยงถ้วยจานไป เศษกระเบื้องก็จะตกลงบนผ้า หลังจากนั้นก็นำหินใส่เอาไว้ เพื่อถ่วงน้ำหนัก ผูกผ้าให้แน่น แล้วโยนลงสระไป เป็นอันว่าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยอย่างแยบยล เฉาเหลียนและสหายทำทุกสิ่งด้วยความย่ามใจ รู้ว่าเพราะจุดอ่อนนี้หลินหลางไม่มีทางตั้งสติและกล้าก้าวออกมาตามหาต้นตอของเสียงอย่างแน่นอน พวกนางเห็นกับตาที่เรือนของฮูหยินผู้เฒ่าและหน้าเรือนรับรองในวันนั้น เด็กสาวขลาดกลัวจนยืนไม่อยู่เมื่อได้ยินเสียงดังๆ คุณชาย เฉาเหลียนบอกว่าท่านปฏิเสธนางเพราะคู่มั่นไม่ต้องการให้แต่งเมียบ่าว พวกเราจึงรู้สึกเจ็บแค้นแทนจึงลงมือ ร่างสูงกัดฟันกรอด เขาไม่เคยพูดเช่นนั้นสักครา คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะปั้นน้ำเป็นตัวถึงเพียงนี้ พวกเจ้าเป็นบ่าวในเรือน หรือเป็นมารดาข้ากัน จะแต่งกับใครก็ต้องขอความเห็นชอบของพวกเจ้าอย่างนั้นหรือ พวกบ่าวผิดไปแล้วเจ้าค่ะ ก็นางบอกว่าท่านได้นางเป็นเมียแล้ว เพลง ตันหลิวคว้าถ้วยชาที่อยู่บนโต๊ะไม้ข้างกาย เขวี้ยงมันลงบนพื้นจนแตกละเอียด สีหน้าเขาบ่งบอกว่าตอนนี้สามารถฆ่าคนได้แล้วจริงๆ ให้ตายเถอะ เขาไม่เคยคิดพิศวาสนางแม้แต่น้อย แล้วจะปล่อยให้อีกฝ่ายปีนขึ้นเตียงได้อย่างไร นางบอกเสมอว่าท่านโปรดปราน พวกเราหน้ามืดตามัว เพราะความสงสาร คุณชายโปรดเมตตาด้วยเถอะ เฉาเหลียนฟังแล้ววางหน้าไม่ถูก มิคิดเลยว่าเรื่องที่ตนเคยโป้ปด เพื่อให้ผู้อื่นเกรงอกเกรงใจนั้น จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ให้ขายหน้าได้ขนาดนี้ เจ้าบอกพวกนางอย่างนั้นจริงๆหรือ คนถูกถามอึกอัก ตันหลิวจึงเล่นงานหนักขึ้น เช่นนั้นพวกเจ้าคนใดเคยแตะต้องนางบ้าง มีหรือไม่ พูดออกมา บ่าวไพร่ด้านนอกต่างพากันปิดปากสนิท ส่ายหน้าปฏิเสธรัวเร็ว ต่อให้เป็นคนหนุ่มชื่นชมเฉาเหลียนมาก่อน ก็ล้วนไม่กล้าล่วงเกิน เพราะนางมักวางตัวเป็นคนโปรดของคุณชายเสมอ ใครจะคิดว่าสตรีผู้นี้กุเรื่องหลอกผู้อื่นได้ยิ่งใหญ่กว่านักประพันธ์เสียอีก ไม่มีก็ดี เฉาเหลียน เจ้าบอกว่าข้าล่วงเกินเจ้าไปแล้วใช่หรือไม่ เช่นนั้นพรุ่งนี้ข้าจะให้คนไปเชิญผู้ดูแลหอโคมเขียวมาตรวจความจริง ถ้าเป็นอย่างเจ้าว่าข้าจะเว้นโทษเรื่องวันนี้ แต่หากนางบอกว่าเจ้ายังบริสุทธิ์อยู่ล่ะก็ข้าจะมอบเจ้าให้หอนางลมดีหรือไม่ ที่กล้าท้าออกมาเช่นนี้ เพราะค่อนข้างมั่นใจว่านางยังคงรักษาเนื้อตัวเอาไว้ได้ ด้วยหวังจะปีนขึ้นเตียงเขาเสียก่อน ไม่เจ้าค่ะ พวกนางโกหกเจ้าค่ะคุณชาย พวกนางใส่ความข้า พอสาวใช้ทั้งสี่เริ่มจะทะเลาะเบาะแว้งแตกคอกันเอง ตันหลิวก็นิ้วหน้าด้วยความรำคาญ แทบอยากจะจับพวกนางถ่วงน้ำไปเสีย ให้สิ้นเรื่องสิ้นราว พ่อบ้าน พรุ่งนี้เจ้าส่งพวกนางไปรับโทษจากทางการ ข้าจะเขียนจดหมายอธิบายความผิดที่พวกนางก่อให้เจ้าถือไป ขอรับ หลังจากรับโทษแล้ว สามคนนี้ ตันหลิวปลายตามองร่างของสาวใช้ที่ร่ำไห้อยู่บนพื้น ให้ส่งไปใช้แรงงานในที่ดินของเรานอกเมือง ไม่อนุญาตให้กลับมาเหยียบที่จวนอีก ที่ดินภายนอกเมืองส่วนมากมักอยู่ภายใต้การครอบครองของเชื้อพระวงศ์กับที่เหลือเป็นของตระกูลเก่าแก่ต่างๆ ส่วนของตระกูลเหอเซอรี่ก็มีอยู่เช่นกัน โดยได้ให้ชาวกองธงเช่าทำไร่ทำนา จะว่าไปแล้วการทำการเกษตรถือเป็นงานหนักสำหรับสาวใช้ที่อยู่แต่ในจวนโดยตลอด ทว่าถึงอย่างไรนี่ก็นับว่าเป็นความเมตตาอันใหญ่หลวงจากผู้เป็นนายแล้ว พวกนางล้วนแต่มีครอบครัวที่ต้องส่งเงินจุนเจือ ความยากลำบากและเงินเดือนซึ่งลดน้อยลง เมื่อย้ายไปจะทำให้พวกนางสำนึกผิดถึงสิ่งที่ตนกระทำว่าส่งผลร้ายเพียงใด ตันหลิวคิดว่านี่น่าจะเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ปล่อยให้ผู้อื่นจูงจมูก ส่วนเจ้า เฉาเหลียนเงยหน้าขึ้น นางเม้มปากจ้องหน้าเขาด้วยแววตาที่ผสมปนเปไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งโกรธแค้น ทั้งอาลัยอาวรณ์ ตรงกันข้ามกับตันหลิวที่มองอย่างเกลียดชัง ในตาดำสนิทคู่นั้นฉายชัดถึงความรังเกียจ เขาเตือนนางแล้ว อธิบายเหตุผลแก่นางอย่างชัดเจน ทว่านางกลับดึงดันจะครอบครองเขาให้ได้ ความอิจฉาริษยานี้ได้ทำร้ายหลินหลางอย่างสาหัส ตั้งใจเอาอาวุธทิ่มแทงจุดอ่อนผู้อื่น ถือว่าอำมหิต เขาไม่ใช่ผู้ทรงศีล ผู้ใดร้ายมา เขาย่อมร้ายตอบ และจะร้ายกว่าเดิมร้อยเท่าพันทวีอีกด้วย เรียกว่าถ้าเอากิ่งไม้ฟาดมา เขาก็จะสวนกลับด้วยท่อนซุง รับโทษแล้วขายนางออกไป หากใครถามถึงราคา ให้บอกไปว่าต้องการแค่ถ้วย3ใบเพื่อแลกเปลี่ยน ในเมื่ออยากใช้ของซึ่งเป็นจุดอ่อนของหลินหลางมาทำร้ายนาง เขาก็จะให้เฉาเหลียนได้ลิ้มรสความด้อยค่าด้วยของสิ่งเดียวกัน บ่าวไพร่ที่ฟังอยู่ต่างพากันกั้นหายใจ เฉาเหลียนร่างกายสมบูรณ์ หน้าตาหมดจด หากคนจากตระกูลใดจะซื้อตัวนาง แล้วทราบว่าถูกตีราคาเพียงแค่ถ้วย3ใบ ย่อมต้องฉุกคิดว่าสาวใช้ผู้นี้คงสร้างเรื่องเอาไว้ กระทั่งนายเก่ายังลดค่าลงจนแทบไม่เหลือ คุณชาย ท่านทำเช่นนี้ได้อย่างไร ข้าหวังดีกับท่านมาตลอด หากไม่มีผู้ใดสนใจ ก็พาไปหาในหน้าค้าทาส เงินที่ได้มาจงเอาไปซื้อข้าวของมาแทนส่วนที่พวกนางทำเสียหายไป ชีวิตนางมีค่าเท่าถ้วยเพียง3ใบในสายตาเขา สวรรค์ คุณชายที่นางเทิดทูนหลงรักมาทั้งชีวิต ตอบแทนนางเช่นนี้หรือ ถ้าความหวังดีของเจ้าคือการทำร้ายคนของข้า ก็เก็บความหวังดีนั่นไว้เถิด ตันหลิวกล่าวแล้วส่งเสียงหือออกมาครั้งหนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นยืน นางร่ำร้องผมเผ้าหลุดลุ่ยไม่น่าดู ตะเกียกตะกายคลานมาเกาะขาของราชองครักษ์หนุ่มเอาไว้ ท่านอย่าขายข้าเลย ข้ายอมอยู่โรงซักล้าง หรืออะไรก็ได้ ยอมทุกอย่างจริงๆ นางร่ำร้องขอความเห็นใจ ตันหลิวสะบัดขาเพียงครั้งเดียว นางก็เซลงกับพื้น อยู่โรงซักล้างอย่างนั้นหรือ จะบอกให้เจ้ารู้เอาไว้ เดิมทีท่านแม่วางแผนกระทั่งให้เจ้าแต่งกับบุตรชายคนโตของผู้ดูแลที่ดินในครอบครองของตระกูลข้า ให้เจ้าพ้นจากสถานะเดิม ไม่ต้องเป็นบ่าวไพร่ของใคร ได้มีหน้ามีตาอย่างที่เจ้าใฝ่ฝัน กายสูงย่อลง มือใหญ่ลูบไปบนศีรษะของอีกฝ่าย ก่อนจะทัดผมที่ตกลงมาบางส่วนไปไว้หลังใบหู กิริยานั้นเหมือนจะเมตตา แท้จริงยิ่งอ่อนโยนเพียงใด ความจริงที่พูดกับสวนทางอย่างหนัก เป็นตัวเจ้าเองทั้งนั้น ที่ทำลายมันลงกับมือ ชายหนุ่มฉีกยิ้มเย้ยหยัน บอกเล่าเนิบนาบ ราวกับเป็นนิทาน เป็นสะใภ้ของผู้ดูแลที่ดินแล้วอย่างไร ข้าเพียงต้องการท่านคนเดียว ต่อให้ต้องเป็นเมียบ่าวข้าก็ยอม นางคว้ามือเขาเอาไว้ละล่ำละลักไม่หยุด คุณชาย ท่านอย่าไล่ข้าไปเลย ข้าอยากอยู่กับท่าน หากบุรุษอื่นมาเห็นน้ำตา และท่าทางชวนเวทนาของสตรีเช่นนี้ อาจคลายความโกรธลง หรือแม้กระทั่งยอมให้อภัย นี่ผิดกัน มันกลับเปรียบเหมือนเทน้ำลงบนทราย เมื่อคนตรงหน้าคือเหอเซอรี่ตันหลิว มิเพียงไม่นำพา ยังสั่งให้บ่าวชาย คุมตัวพวกนางไปขังเอาไว้รอรับโทษ ท่านป้าของข้าเคยฝากฝังข้าไว้กับฮูหยินก่อนตาย ข้าจะพบฮูหยิน ผู้อื่นยอมไปแต่โดยดี เพราะไม่อยากหาเรื่องให้เดือดร้อนจนโดนขายเช่นนาง เฉาเหลียนกลับดิ้นพล่าน และตะโกนหาแต่ฟางหรู แม้จะเป็นบ่าวไพร่ แต่ท่านป้าของนางเป็นคนสนิทที่รู้ใจของฮูหยินมาก่อน อีกทั้งยังเป็นแม่นมของตันหลิว และพี่สาวอีกด้วย เฉาเหลียนเชื่อว่านางจะต้องได้รับความเมตตาบ้าง ไม่มากก็น้อย ฝากฝังเอาไว้ เสียงทุ้มทวนคำ ใช่ ใช่แล้ว ข้าจะพบฮูหยิน พวกเจ้าปล่อยข้านะ ชายสองคนที่จับตัวนางไว้ มองหน้าตายิ้มแย้ม แต่แววตาเหี้ยมเกรียมของคุณชายแล้ว ไม่กล้าคายมือออกแม้แต่น้อย ดี เช่นนั้นยิ่งไม่สมควร ให้เจ้าได้พบท่านแม่ข้า ตันหลิวแบมือหน้าเสี่ยวม่าน เรียกหาผ้าเช็ดหน้า แล้วส่งมันให้อาโต้ อุดปากนางไว้ พาไปขังไว้ที่ห้องเก็บฟืน ห้ามใครเยี่ยมนางทั้งสิ้น ชั่วชีวิตนี้เฉาเหลียนจะไม่มีวันได้พบหน้าบิดาหรือมารดาของเขาเพื่อขอความเห็นใจอีก ขอรับ พ่อบ้านจัดการคนเฝ้านางเอาไว้ด้วย หากนางหนีไปได้ หรือทำอะไรสิ้นคิดสำเร็จแล้วก็ข้าจะขายคนเฝ้าทิ้งออกไปพร้อมกัน หลินหลางฝันร้าย นางกำลังฝันถึงเรื่องสมัยก่อน ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของเรื่องราวร้ายๆในชีวิต นางเสียท่านแม่ เจ็บปวดและทุกข์ใจสาหัส จนกระทั่งพูดไม่ได้ ไม่ว่าจะพยายามเช่นไร หรือเชิญหมอเทวดามา ก็ไม่สามารถรักษาได้ อะไรบางอย่างตกตะกอนอยู่ภายใน เกาะกินหัวใจจนเปราะบาง นางจึงเลือกหลีกหนีหลบซ่อน จากสายตาผู้คนที่มองมาด้วยความสังเวช แต่แล้วภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่ประดังเข้ามาในชีวิต กลับมีดวงหน้าของบุรุษผู้หนึ่งมาแทนที่ ตันหลิว นี่ข้าตันหลิวอย่างไรเล่า เจ้าลืมตาเถอะนะ ข้าขอร้อง เสียงทุ้มหวาดหวั่นร้องขอ ไม่ว่าใครก็ตาม ทำอะไรกับเจ้าเอาไว้ต้องชดใช้ เขาโอบอุ้มนางไว้ อบอุ่นสุดหัวใจ ตัวเจ้าเป็นอัญมณีต่างหาก หลินหลาง ปิ่นหยกลายเมฆใบหน้าหล่อเหลานุ่มนวล การยั่วเย้าให้โมโห หรือบางทีคอยกระเซ้า จนนางเก็บรอยยิ้มไม่ได้ ฝันร้ายค่อยๆจางลง แม้ไม่ได้หายไป แต่กลับมีเขาอยู่เบื้องหน้า ยื่นมือมาหานางด้วยความเต็มใจ ตันหลิว นางเรียกเขา ตันหลิว นางเรียกชื่อนั้นซ้ำอีกครั้ง ก่อนเอื้อมมือไปหา อันอิ๋ว เด็กสาวขยับกายก่อนลืมตาขึ้น นางพบว่าตนเองอยู่ในห้องที่ไม่คุ้นเคย ฝ่ามือใต้ผ้าห่มเปียกชื้นเล็กน้อย เมื่อครู่เหมือนได้ยินอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะออกมาจากลำคอของนางเอง เด็กสาวอยู่ระหว่างความจริงกับความฝันในช่วงที่เปล่งเสียง เป็นไปได้หรือไม่ว่าสิ่งที่แอบตั้งความหวังเอาไว้ลึกๆในใจเนิ่นนานจนผ่านล่วงเลยมา7 ปีเต็มจะเป็นจริงขึ้นมา หรือว่าเสียงทุ้มซึ่งกำลังสั่งความจากภายนอกใกล้เข้ามาก่อนประตูจะเปิดออก ตันหลิวซึ่งเปลี่ยนจากชุดปู่ฝูกลับมาในชุดยาวตามธรรมดาก้าวเข้ามาแล้วปิดประตู หลินหลางแอบมองแผ่นหลังของเขาด้วยใจเต้นรัว นี่ไม่ใช่ความฝัน เขาอยู่ตรงนี้จริงๆ เจ้าฟื้นแล้ว เมื่อหันกลับมาก็พบว่าคู่มั่นนอนตะแคงกายมองตนอยู่บนเตียง ตันหลิวซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะติดปีกบินมาหานาง ยื่นมือให้ก่อนพูดยาวเหยียด เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง เจ็บตรงไหนหรือไม่ ข้าขอยาทาสำหรับแผลไว้ให้เจ้าแล้ว เขาแตะเบาๆไปบริเวณหางตาและไรผมของนาง ซึ่งมีร่องรอยเล็บจิกลงในเนื้อ แววตาดุร้ายของชายในห้องโถงหายไป มีเพียงความระมัดระวังอย่างยิ่งยวดต่อคนบนเตียงทว่านางไม่เพียงไม่ลงมือเขียนอะไร ยังนอนมองเขาตาแป๋ว จ้องเสียจนเกรงว่าจะทะลุผ่านศีรษะไปด้านหลังเข้าจริงๆ ใหญ่มองเช่นนั้น คงมิใช่ว่าพอสลบไปแล้วตื่นขึ้นมาจึงตระหนักถึงความหล่อเหลาของข้าหรอกนะ คำกระเซ้านี้ดูจะเหือดแห้งฝืดเฟือน เมื่อคนฟังไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ ตันหลิวหวังว่านางจะมองตนอย่างระอา หรือฟาดเข้าสักที ทว่าหลินหลางยังคงตั้งหน้าตั้งตา เพ่งใบหน้าของเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย ข้าถามจริงๆ เจ้ามองอะไร นี่ไม่ใช่เวลาที่เขาจะวางเฉยได้อีกต่อไป ชายหนุ่มสบตาคู่สวยที่เหมือนมีประกายระยิบระยับนั่น แล้วสังหรณ์ใจแปลกๆ ตันอิ๋ว คราวนี้เขาขยับขึ้นไปบนเตียง นางเปล่งเสียงอู้อี้บางอย่างออกมาแผ่วเบา ทำให้เขาหลงคิดไปว่าเด็กสาวจะร้องไห้เช่นก่อนหน้านี้ แขนแกร่งรีบสอดเข้าใต้แผ่นหลังบอบบาง ก่อนช้อนขึ้นช้าๆ แล้วจึงนำหมอนมาวางรองไว้ ตัน อิ๋วคราวนี้นางผ่อนเสียงลงจนเบาหวิว เมื่อสักครู่ไม่อาจเปล่งเสียงเรียกเขาได้ถูกต้องตามที่เคยได้ยิน ใกล้แล้ว ใกล้เคียงกับเสียงที่ผู้อื่นเรียกเขามาโดยตลอด เหลือเพียงนางต้องกล่าวออกไป ให้เหมือนกับยามที่ร้องหาเขาในความฝันเท่านั้น เจ้าอย่าร้องนะ ข้าจัดการทุกอย่างแล้ว รับรองว่าต่อจากนี้ หลินหลางยกมือขึ้น ปิดริมฝีปากของเขาเอาไว้ก่อนส่ายหน้า นางตั้งสติ พยายามจะบังคับเสียงที่เปล่งออกมา ให้ไม่ผิดเพี้ยน เปิดปากก่อนพูดโดยไร้เสียงหลายๆ ครั้ง ซ้ำๆช้าๆ ทวนไปทวนมาอย่างตั้งมั่น คนมองกลับเห็นแล้วสงสารจับใจ ด้วยมิล่วงรู้ถึงสิ่งที่อีกฝ่ายเพียรพยายามจะทำ ตันหลิวยื่นมือไปตรงหน้า หวังให้เด็กสาวเขียนในสิ่งที่อยากสื่อสารออกมา ตันหลิว คุณชายผู้มาดแมนถึงกับอึ้งงัน เหมือนคนไร้สติ ดวงตาหงเบิกกว้าง เสียงใสแผ่วเบาเมื่อครู่ มาจากคนตรงหน้าจริงๆงั้นหรือ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ